ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะ มาสาธิตเกี่ยวกับแบบฝึกเป่าขลุ่ยเพียงออที่ 4 นะครับ อยู่ในหน้า 5 นะครับของเล่มแบบฝึกของพวกเรานะครับ จะมีโน้ตอยู่ ที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ก็คือโน้ต เราเรียนโน้ตมาทั้ง 7 ตัวแล้วนะตั้งแต่ โดสูงเลยนะครับ โดสูงโด ทีลาซอน ฟามีเลแล้วก็โดต่ำเราเรียนหมดแล้วนะครับ ทีนี้แบบฝึกหัดที่ 4 นี่จะใช้โน้ตแค่ 5 ตัวนะครับนักเรียนต้องจำ ตำแหน่งนิ้วให้ได้นะครับใช้โน้ตแค่ 5 ตัวจำตำแหน่งนิ้วให้ได้ เริ่มจากตัวแรกนะครับก็คือตัวลา นี่นะครับลา แล้วโดสูงนะครับโดสูงจับเหมือนนี่นะฮะเปิดนิ้วโป้งล่างนะครับเปิดนิ้วโป้ง สาธิตให้ดูชัดๆนะครับ ลานะครับตัวแรกนะครับดูจากรูป ขลุ่ยในแบบฝึกขลุ่ยเพียงออที่ 4 เลยนะครับ ตัวแรกคือตัวลา ตัวที่ 2 คือโดสูงนะครับ โดสูง นิ้วเดียวนะครับเปิดนิ้วโป้ง แล้วก็ตัวซอน ซอน 3 นิ้วใช่ไหมครับ ซอน 3 นิ้ว แล้วก็ตัวฟาฟากี่นิ้วครับก็ใน 1 2 3 4 ทีลาซอนฟาเนี่ยฟา 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเรรอเรือนะครับ บางคนจะไปสับสนระหว่างลอลิงกับรอเรือนะครับลอลิงก็คือลา ถ้ารอเรือเรนะครับ เรก็จะ 6 นิ้วนะครับ เช็คยังไงเช็คที่ลาซอนฟามีเรเห็นไหมครับ 6 นิ้ว โน้ตแค่ 5 ตัวนะครับ อีกครั้งนะครับ ลา โดสูงนะครับซอน ฟา เร นะครับ เรอย่างนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงแบบฝึกหัด ข้อ 4.1 ก่อนเลยนะครับ ข้อ 4.1 นะครับ 4.1 นะครับ 4.1 เดี๋ยวกูเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง ครับ 4.1 4.1 นะครับ 4.1 เริ่มข้อ 4.1 นะครับนักเรียนก็ฝึกตามเลยก็ได้นะครับ พร้อมครับ พร้อมนะครับ 1 2 3 4 นี่คือข้อ 4.1 นะครับ 4.1 นะครับ 4.1 ทีนี้ข้อ 4.2 นะครับ เป็นเพลงละเราจะเป่าเพลงละ ชื่อว่าเพลงยะวานะครับ ครูได้ปรับให้เป่าได้ง่ายขึ้น เป่าให้ง่ายขึ้นคือปกติ เพลงยะวาเนี่ยจะมีโน้ตที่แบบว่าห้องหนึ่งมีโน้ต2ตัวนะครับ แต่นี้เป่าให้ ปรับให้ง่ายขึ้นก็คือเป่าโน้ตห้องละตัวห้องละตัวตัวละเคาะตัวละเคาะอย่างเช่นแถวแรกของ 4.2 เนี่ยก็จะเป็นลาโดลาโดลาลาลา ซอนลาซอนลาซอนซอนซอนอย่างนี้นะครับ ก็จะห้องละเคาะห้องละเคาะนะครับ ห้องละเคาะไปนะครับเราเป่า 4.2 ครับ แถวแรกเลยนะครับ ลาก่อนนะครับ 1 2 3 4นี่ครับ ก็จะเป็นเพลงยะวานะครับ ทีนี้เราเป่าแบบไม่มีจังหวะ เราเคาะเองดูดิว่าจะได้ไหมก็เคาะให้ช้าๆลงห้องละ1เคาะนะครับ ห้องละ1เคาะนะฮะ2 3 4นี่ฝึกแบบช้าๆนะครับ ฝึกแบบช้าๆช้าก่อนแล้วค่อยฝึกให้คล่อง นะครับ ค่อยฝึกให้คล่อง แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ เป่าอัดเป็นคลิปแล้วก็ ส่งมาที่ครูนะครับ ฝึกช้าๆก่อนนะครับ ฝึกช้าๆก่อน นะฮะจำตำแหน่งโน้ตให้ได้นะฮะคือ ลาต้องจับอย่างนี้ โดสูงเปิดนิ้วโป้งอย่างเงี้ยฮะซอน3นิ้วอย่างนี้ต้องจำให้ได้นะครับฟากี่นิ้วครับฟา4นิ้ว เร เร6นิ้วเงี้ยครับ ประมาณนี้เราต้องจำให้ได้นะครับโดสูงโดสูงจำไงก็นิ้วเดียวนะครับเปิดอย่างเงี้ย นะ ลา2นิ้ว ซอน3นิ้วนะฟา4นิ้ว เร 6 นิ้ว แค่นี้ครับจำตำแหน่งแค่นี้ให้ได้ แล้วก็ ฝึกเป่าตามโน้ตเพลงนะครับ หน้า 5 แล้วอีกแบบฝึกหัดเดียวนะครับก็ จะเป็นการฝึกขลุ่ยเพียงออขั้นพื้นฐาน ครบถ้วนแล้วนะ ครับก็พยายามหน่อยนะครับนักเรียนนะครับครูขอแค่5แบบฝึกเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ